ก็แฟนเก่าคนโปรดก็ยังเป็นตำแหน่งนี้อยู่ จริง ๆ แล้วเราเป็นกันตั้งแต่แรกแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะแบบแยกย้ายกันไป ก็ยังคุยกันว่าเราจะอยู่เป็นเพื่อนกัน แล้วทีนี้มันก็เป็นเพื่อนกันมายาวเลย มันดีที่มีเขาอยู่ในชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ
ก็จริงๆมันอาจจะด้วยความที่เราเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกัน มันก็เลยค่อยๆทำความรู้จักกันแล้วก็อยู่ด้วยกันมา คือหนูว่าอะไรมันเลิกกันได้แต่ความเป็นเพื่อนมันเลิกกันไม่ได้
ไข่มุกรุ่งรัตน์ค่ะและ
ข้าวโพดณัฎฐาค่ะ
คู่จริงในตำนานมานานมาแล้ว อันนี้เป็นเพื่อนค่ะ เป็นเพื่อน มาด้วยกัน
วันนี้มาเข้าธีมค่ะ เป็นโจทย์เก่า เป็นโจทย์เก่า
โจทย์เก่า
ใช่ค่ะ
<laughs> เออก็อยู่กันมานานค่ะ โจทย์เก่า
ค่ะ
อยู่ยงคงกระพัน
คือเข้าใจว่ารู้ใจกันมาตลอดจนเห็นชุดวันนี้อะค่ะ
<laughs>
ไม่รู้ใจละ ค่อนข้างตกใจ
เพราะว่าไม่เคยแต่งอย่างนี้ไง ปกติเราจะแมนแมนไง
ครั้งเดียวพอ <laughs> มันเห็นเยอะไปหน่อย
โอ้โห เอ้ยเขาเป็นมานานแล้วไง
เขา
หนูไม่เคยไง
ใช่เขาเป็นคนไม่ระวังตัวเวลาเขาจะนั่งจะยืนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห โอ้โหเนี่ยแหละนี่คือโจทย์เก่าๆโอ้โห
ค่ะ
ค่ะนั่นแหละค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าสลัดไม่ออกค่ะ ไม่คิดจะสลัดออก
ใช่ เพราะว่ามันรู้อะไรกันเยอะเกินไปอะค่ะเดี๋ยว
ความลับเยอะ
กลัวสลัดออกแล้วความลับหลุดด้วย
ใช่
ใช่
อ้าวมันก็ไม่ใช่ความลับอะดิ ถ้าเล่ามันก็จะไม่ลับ
ใช่ค่ะ ก็จริงๆก็ปรึกษากันทุกเรื่องคุยกันตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยจะรู้อะไรเยอะ
โอ้โห
มันน่าจะออกอากาศไม่ได้นะพอจะปิดกล้องแล้วคุยกันก่อนได้ไหมล่ะ
<laughs> ก็จริงๆก็แทบทุกเรื่อง มีอะไรก็แบบก็โทรหาอะไรเงี้ยค่ะทั้งคู่แหละ
ใช่ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ได้ปะเนี่ย
ได้ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ค่ะได้ได้ ก็แฟนเก่าคนโปรด ก็ยังเป็นตำแหน่งนี้อยู่ค่ะก็จริงๆแล้วเราเป็นกันตั้งแต่แรกแบบเนี้ยค่ะแล้วก็ก่อนที่จะแบบแยกย้ายกันไปก็ยังคุยกันว่าเราจะอยู่เป็นเพื่อนกันแล้วทีนี้มันก็เป็นเพื่อนกันมายาวเลยก็มันเป็นความสบายใจที่ในชีวิตหนึ่งเราจะไม่ค่อยได้เจออะไรแบบเนี้ยความสัมพันธ์แบบนี้หนูว่า มันดีที่มีเขาอยู่ในชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะก็จริงๆมันอาจจะด้วยความที่เราเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกัน มันก็เลยค่อยๆทำความรู้จักกันแล้วก็อยู่ด้วยกันมาคือหนูว่าอะไรมันเลิกกันได้แต่ความเป็นเพื่อนมันเลิกกันไม่ได้เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าสถานะแฟนมันจะจบลงไปอ่ะเราก็ยังกลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม คือ
มันก็จะอยู่หมัวกัน
ใช่ค่ะแต่ว่าคือหนู รู้สึกว่ามันดีกว่าการที่ไม่มีเขาในชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
อยู่กันได้แบบนี้แหละดีละ
<laughs> อยู่เป็นเพื่อนกันอันนี้ไม่เกินจริง ค่ะ จริงๆทุกเรื่องเนาะเรื่องสพเพ่เหระวันนี้กินอะไรดีก็ยังมีถามกันอยู่เลยอย่างเช่นชุดเธอใส่ชุดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ใช ใช่ค่ะ
ได้ชุดหรือยังไม่ได้นัดค่ะแค่บอกว่าใส่สีดำเหมือนกันอะไรเงี้ย
เพราะว่าต่อให้นัดเขาก็ไม่ใส่เหมือนหนู <laughs> อันนี้สาววายปะเนี่ย เอ้ย แน่นอน
ครับเป็นสาวจริงๆเลยล่ะครับ
ค่ะ
โอ้ ค่ะหนูว่าคนไทยก็เปิดใจมากขึ้นค่ะแต่พวกหนูหวังใจว่าจะมีผู้ใหญ่ใจดีเอาเราไปเล่นแบบซีรีส์อะไรอย่างงี้บ้างหนูว่าคู่หนูทำได้ดีเลยล่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าแนว comedy มันยังไม่มาเราสองคนก็พร้อม
มันอาจจะเป็นตำนานคู่ใหม่ขึ้นมาก็ได้ที่เรามันเคยมีเรือของพวกเราแล้วก็แบบกลับมาอีกในเวอร์ชันแบบทำซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยฝากด้วยนะคะ ไม่มุกอ่ะพร้อมมากแล้วก็รออยู่ว่าจะมีใครติดต่อเราสองคนไหมนะ อยากเล่นมากอืมใช่
ได้เลยค่ะ ไม่ได้ติดค่ะ เป็นอันนี้เราอาจจะเป็น girl แบบ hate love relationship <laughs> อาจจะเป็นแบบใหม่ให้กับวงการ GL เป็น GLH GLH Girl Love Hate เงี้ย อันนี้เป็นพวกเรา แบบใหม่ค่ะ
หนูว่า สไตล์ไหนอ่ะหนูว่าถ้าผู้กำกับหรือว่าคนเขียนบทอยากให้เล่นสไตล์ไหนเล่นได้หมด
ใช่
ใช่มันก็เป็นอะไรใหม่ๆสำหรับพวกเราด้วยค่ะ
ใช่ ได้ค่ะคือหรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะซื้อเรื่องของพวกเราไปทำเป็นซีรีส์ก็ยินดี
ใช่ เพราะว่าเรื่องราวของพวกเรามันน่าสนใจนะคะ
น่าสนใจค่ะน่าสนใจมันก็จะได้เป็นการเล่าเรื่องว่าแบบตั้งแต่ยุคสมัยที่คนอาจจะยังไม่ได้รับรู้ถึงใช่ยังไม่ได้โอเพนถึงเรื่องของความรักแบบในเพศเดียวกันขนาดนั้นอะไรเงี้ยจนกระทั่งกว่าจะมาถึงสังคมปัจจุบันนี้ที่ทุกอย่างเปิดกว้างแล้วอะไรเงี้ยค่ะเผื่อว่าแบบใครอยากจะมีไอเดียไปทำซีรีส์เรื่องราวของพวกเรา
story ของพวกเราหรือซื้อเรื่องราวของพวกเราแล้วเอาพวกเราไปเล่นนี่แหละเหมาะสุด
ใช่ค่ะเพราะว่ามันอินไง
หนูว่าแฟนคลับหลายๆคนอาจจะอินเพราะคนที่อยู่แฟนคลับเราแบบหลัก10 ปีอ่ะเขาก็จะรู้ว่าระหว่างทางมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยหนูว่าน่าสนใจนะคะ
ใช่ค่ะมันจะดีเลยล่ะค่ะ
ฝากด้วยนะคะ อยากเล่นซีรีส์มากเลยค่ะ แบบว่าสาววายอ่ะเต็มใจมากเลยค่ะ
ค่ะก็ติดต่อได้เลยนะคะเราสองคนพร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ อ่า
ตอนนี้ก็มีซีรีส์นะคะ เรื่อง Unlimited Love นะคะ ก็ฉายทางช่อง MGI Beyond นะคะ สามารถชมได้ฟรีทุกวันเสาร์2ทุ่มค่ะ
ส่วนเราไม่มีนะคะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ก็ยังมียังเป็นนักร้องนะคะ อยากจะฝากทุกคนว่ายังรับงานร้องเพลงงานแสดงค่ะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ใช่งานวิ่งเราก็รับนะคะรำบวงสรวงเราก็รับ เป็นเข้าป่า วิ่งเทรลวิ่งมาราธอน หรือจะจ้างไปทำอะไรก็หนุกไปหมดค่ะ งานจิตอาสา ทำอยู่แล้วค่ะ นั่นแหละค่ะ รับทุกงานค่ะ